กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอ Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวโอสิพามาเบิ่งพ่อใหญ่สูงพี่น้องพ่อใหญ่สูงหรือว่าพ่อใหญ่ตัวที่อะไรที่เบาลีชื่อเสื้อชื่อเกิบชื่อหมวกชื่อสบมือสบหยังมาให้มื้อนั้นเลยพี่น้องแล้วก็มีมีมีหยังว่ามาเบิ่งว่าอัปเดตเบิ่งว่าเครื่องของที่เราซื้อมามื้อนั้นข้าวกับน้ำเป็นเบิดละบ่พี่น้องเอ้ยเราอยู่จังใดกินจังใดขอย่างไปเบิ่งกินนี่ว่าเห็นเราป่วยพร้อมพี่น้องป่วยจนปากสิบ่ออกแล้วผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยก็คือว่าแหละก็สิลำบากแน่หน่อยนึงแหละเพราะว่ามันบ่มีไผดูแลเด้พี่น้องไผดูดูแลก็บ่มีนะมีอยู่มีกินอยู่เอามาเฮาเอามาซอยอยู่แต่ว่าก็บ่มีผู้เฮ็ดสู่กินนะนะพี่น้องก็เลยเจ็บป่วยเป็นบางครั้งเนาะเราก็ได้ก็คือจนสิปากบ่ออกพุ่นล่ะพี่น้องอีโตนแล้วอยู่นะเฮือนชาลานแป้นก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นหูกระปอกกระปองแล้วก็พื้นเฮือนก็ลุก็นั่นเบิดแล้วนะพี่น้องเอ้ยขนาดว่า ความลำบากในในตอนนี้นะสำหรับเบาหลีคือคือชุดยอดกว่าทุกเคสที่เห็นเลยในตอนนี้ พอเฒ่าคนนี้นะแต่ว่ากับ เอฟ ซี กับเพิ่นก็บ่ได้ช่วยปานใดเนาะพี่น้องก็เราไปติดตามรับเบิ่งนำกันเลยพี่น้องอาการของเราสิเป็นอะไรเราสิอาการแย่แล้วบ่หรือว่าจังไดเนาะพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ยเบาอีหลีเห็นกับอีโต้นแล้วอยู่ได้แต่ว่ากับเบาอีหลีก็บ่มีทางออกคือกันทางออกก็ยากพี่น้องเอ้ยเอ้าโอเคพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปรับชมรับเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยหยุดเราอยู่เราอยู่ในหันละโอเคพี่น้องไปเจ้าเห็นข่อยบ่
เห็นเห็น
ฮะอ่าสบายดีพ่อเฒ่าสบายดี
ดี
เจ้าเมื่อยบ่
เมื่อยเนี่ย
เจ้าเป็นปอดบ่จักพ่อเฒ่า
จัก
อือ
บ่ข้ากิน
อืม
เหล้า
กินเหล้าเหรอวะจะกินเหล้าบ่
เออกินเหล้ามันเสียพี่เสียอกพี่
แม่นบ่
แม่นแล้วสิยาแล้วบัดนี้
อย่ากินเด้อบัดนี้เด้อเจ้าไป
มันบ่กินแล้ว
เจ้าไปเฮือนคนแล้วจะกินบ่
เออกินเขาเย็นให้กินแล้วกิน
อ๋อ โอ้อย่ากินเด้อบัดนี้อายุหลายแล้ว
เออบ่กินแล้วบัดนี้
อย่ากินน้ำเขาก็ยา
เออ
เป็นจะได้สุขภาพ คือว่าปากสิบ่ออกแล้วนี่
ออกอยู่
แม่นบ่
อ่า
คือว่าปากสิบ่ได้แล้วแบบนี้โอ้แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง
แน่นเนาะแน่นในอก
แน่นะเอิกบ่
แน่นหน้าอกพี่
อ๋อบ่มีไผเบิ่งแยงเลยบ่นี่
บ่แล้วบ่มีไผได
อือหืออยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
เจ้าย่างไปวัดบ่เมื่อกี้นี่ฮะ
ย่างไปวัดช้าเด้
ฮะ
ช้าย่างช้า
ย่างช้าๆบ่
ย่างช้าๆ
โอ
ไปไว้ไปบ่ได้
โอ้บ่เฒ่าบ่ยิ้มบ่หัวเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
เจ็บโซเนาะ
เออเจ็บโช
อาการมันเป็นอะไรในเล่าสู่หลานฟังแหน่ดูน่ะ
เออ ในอากาศนี่
เอออาการเป็นอะไรอาการนะ
อาการมันเจ็บ
เจ็บหน้าอึกบ่
เจ็บหน้าอกเว้ย
เจ็บหน้าอึกบ่
เออเจ็บหน้าอก
อืม บ่ได้ไปหาหมอบ่นี่
บ่
ไปก็จักสิไปนะใดเนาะพ่อเฒ่าบ่มีเงินค้ำเนาะ
เลย
ใช้เกิบข่อยซื้อให้นะ มันเสียแล้วบ่
อันนี้เกิบหยัง
เกิบข่อยซื้อให้มื้อนั้นเด้
เหลือยันเขาเอาแล้วบ่จัก
โอ้จะถือไปแล้วเขาเอาบ่
เออ
ถือเกือบสองสีอีกแล้วพี่น้องบ้านนี้มามื้อนี้ อืม อาบอยู่บ่น้ำนี่
อาบมาแล้ว
อาบอยู่ไสล่ะ
อาบอยู่หนองสะ
เอออาบแล้วบ่วานนี่
เออวานนี้บ่ได้อาบ
เป็นหยังเจ็บกระโตบ่
เจ็บกระตูบ่ได้อาบ
ลุกบ่ได้บ่
ลุกก็ได้อยู่
อ๋อ อาการแย่แล้วน้องพ่อเฒ่า
เออ
กินยาอยู่บ่นี่
กินยาจักสิกินยาหยัง
เพราะว่าเจ็บหน้าอกเนาะ
อืม
โอ้ไปยังไปวัด
ไปเอาเข้านั่นแล้ว
อ๋อข้าวปั้นนะบ่
เออ
เขาใส่บาตรเนาะมื้อนี้เป็นวันศีลแม่นบ่นี่
วันศีลเด้วันศีล ดับแล้วมันนี่
อืม ก็เลยไปเอาข้าวน้ำเพิ่นบ่
เออลองเอาเขาเขาแต่งให้รถ
อืมลงไปเขาก็แต่งให้เจ้าเลยบ่
แต่งให้
เฮิงบ่เจ้าย่างลงฮอดวัดนะ
โอ้ยหึงแล้ว
บ่ได้ฮ้อนแดดบ่ล่ะ
ฮ้อนอยู่ก็ อด
โอ้ยพ่อเฒ่าเป็นได้อีตนแท้ดิ
อดไปว่ะ
เจ้าปากสิบ่ออกหรอบ่นี่ เจ้าเห็นบ่ข่อยขี่รถมาบ่หั่นน่ะ
เห็น
เจ้าคือบ่เอิ้นใส่ข่อยแน่
โอ้ยบ่ได้เอิ้น
แต่ก่อนคือเอิ้นใช่อยู่
เออเอิ้นนะแต่ก่อน มัน คนเสียอกล่ะ
อ๋อเอิ้นดังบ่ได้เนาะ
เออเอิ้นดังบ่ได้
อ๋ออากาศแล้วเป็นพอเฒ่าเอ้ยเป็นน้ำอากาศได้นี่
เออ
ทิ่มทิ่มขวดนะอย่าลิ้น
บ่กด
น้ำกินเจ้าบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย สั่นไปเลย
ให้เอาอยู่ วัด
อ๋อ บ่อยากไปหาหมอบ่นี่
บ่บ่
ไปกับบ่มีเงินเนาะ
ไปก็บ่มีเงินหลาย ผู้นี้ลำบาก
แม่นเนาะ คืนนี้เจ็บแห้งบ่คืนนี่
โอ้ยแห้งคันบ่ยาเนี่ยแม่นตายแท้ๆ
อืมเจ็บแห้งเนาะ
<laughs> เออเจ็บแห้ง
เออ อืม เป็นได้อันเจ็บโชว์ไปลูกหลานมาเบิ่งอยู่บ่นี่
เขาบ่จักดอก
อืม ลูกเจ้ายังจะคนตอนนี้
โอ้ นั่ง เจ็ด
อ๋อโอเคพี่น้องเอ้ยนี่ ถ้าท่านใดเป็นลูกหลานเรา
ลูก สิบเอ็ดยังเจ็ด
อืมจะเป็นลูกหลานเรากับมาเอาเราเนี่ยเด้อพี่น้องเรากำลังเจ็บโซ่ว่าฉันทะเนาะพ่อเฒ่า
อ่า
เจ็บโซ่
อยู่หน้าประคาผู้ใด
อืม
อยู่ในบ้านนี่มีแต่หลาน
บ่มีไผมันเอาเจ้าไปอยู่น้ำเลยเนาะ
บ่
อ่าพี่น้องเอ้ยเจ็บโซ่
ลูกสาวก็เว้าอยู่ ก็ไม่
อ๋อโอเคโอเค
อย่าเด็ดขาดแล้ว
เป็นได้อันมาม่าปลากระป๋องเบิดแล้วบ่
ปลากระป๋องก็ยังอยู่
อืมมีได้จังบ่
ยัง
ข้าวก็เด้
เขาก็ยัง
โอ้กินได้หลายเถอะดนได้เนาะ
เออ น่ะ หากมา วานนี่
ข้าวได้
เออมาบ่แม่นมามื้อนี้แล้วฮะ มันใน ที่นั้นฮะใครอยู่ดอกเขา มีมาแล้วบัดนี้
แม่นบ่
เอาขึ้นมาแต่วัดแน่
เจ้าลูกได้อยู่บ่นี่
ได้
อ๋อลูกได้แต่ย่างเซ่แหล้วเนาะ
เออ เจะจัดแล้ว
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
กินแล้วกินครับบ่เต็มจะติ่มนะ
คือบ่กินหลายๆ
กินลายพัดยันหัก
อืม
หักถังออกเลย
เจ็บโซเนาะ
โดย คำเจ้าแล้ว
อืม คือปูกระเป๋าอยู่นี่
ปูกระเป๋ากับ ปูไว้
ฮะ
ไว้หั่นแหละ
เจ้านอนบ่ดิ
ฮะ
เจ้านอนในนี่บ่
เออนอนมันฮ้อนกันขึ้นนอนเทิง
อืมเตียงก็บ่มีได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละคนกันคนถูกแท้ๆเตียงเตียงเจ้านอนก็บ่มีเนาะ
เสียบ่ บ่มีแล้ว
น่าจะมีเตียงอันนึงในนี่เนาะพ่อเฒ่า
อืม
ไว้นอนเนาะ อืมอาการกำลังแย่ได้นี่ อาการบ่ค่อยดี
บ้านเกิด บ้านผังใส่แห่บ้านแพร่ใส่บือได้ จังมาอยู่พี่
อืมจะมันบ่มาเนาะ
เออฉันหอนบ่มา เขาก็ฮู้จักอยู่ลูกหลาน
อืมแต่ว่าเขาบ่ได้มาเบิ่งเนาะ
อืม
เมื่อยบ่พ่อเฒ่าตอนนี้
เมื่อยแล้ว
เมื่อยละใจสั่นบ่
ใจสั่นแล้ว
ใจสั่นวับๆบ่
เออ
นอนหลับอยู่บ่กลางคืนน่ะ
โอ้ยหลับได้
หลับบ่
หลับ แต่
อืม
ข้ายากกินเหล้ามื้อนี้แล้วหั่นสินอนสบาย
เจ้าเป็นโดยโดนแล้วบ่นี่
เออโดนเติบแล้ว
นอนแล้วว่า สามสี่ วัน
เออพุ่นแล้ว โอ
อืม้
ยว่ะ
ลำบากเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออไปหางมฮอดปูฮอดปลาได้แถว
เออหางมปูงมปลา
เออหางมปลามากิน
ได้อยู่บ่ล่ะ
ได้อยู่ได้
ได้อยู่
เจ้าแล้วมันบกแล้ววันนี้ยันบ่ได้แล้ว
มันบกแล้วว่าแห้งได้
ไปเน่าใกล้ฮอดบ่ได้
อืม อ๋อโอเคโอเค โอ้พ่อเฒ่าเราเว้าจนสิบ่ได้แล้วเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออ <laughs>
อ้าว ไผ ที่อยากช่วยพ่อเฒ่าก็สามารถติดต่อเบาหลีทางเฟซทางไลน์ได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเบาหลีขึ้น หน้าจอให้ก็คือตรงหน้าจอเลยชื่อคือเฟซแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ก็ได้พี่น้องเอ้ย
เออ
จะช่วยเรื่องบ่อนอยู่บ่อนนอนบ่หรือว่าพาเราไปหาหมอ
โอ้ยก็ ตะกี้ นาแห้วแล้วเนาะ
แม่นเฒ่าแล้วเนาะ
เออ ปกติแล้วหมู่เป็นทหารทหาร คอยพาโตนโตนหมด
ปูกระสอบปุ๋ยนะบ่นอนนะพ่อเฒ่า
เออ
อืมพี่น้องเอ้ย
นอนอยู่ตารางมันฮ้อนนอนอยู่เทิง
อืม เบิ่งสิกวดสอบเบิ่งนี่พี่น้อง ขออนุญาตเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
เออเด้อ
นี่ดิเราไปคอเข้ามา นี่เด้บ่นอนแล้ว
มีกับป่าก็ยัง
เออมีแล้วก็ยังอะไรนี่ เข้ากันยัง ดูไปไว้นี่แล้วเรา
โอ้เขาก็ยังหลายได้
บ่มีอันนั้นพี่น้องเอ้ย
หากมานี้
เจ้ากำลังมาเข้าบ่
เออมานะบ่จักว่าสิ ได้เข้าอยู่ในวัดซั่นดอก
อืม กลางคืนเดี๋ยวจะขึ้นนอนเทิงบ่
เออขึ้นนอนเทิงแล้ว
เป็นกลางเว้นละนอนในนี้
นอนในนี้มันหอน
นอนอันพื้นเลย
อืม
ปูกระสอบปุ๋ยนี่นะนอน
เออซื้อกระสอบปุ๋ยแล้วนอน
สาดบ่มีเนาะ
เออ
มีแต่สาดบังอันนี้ อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย
บ่บังปัด ผู้สังสัจจาว่าสั่ง
สัจจาว่าสิ่งขึ้นกินเนาะ
กินขึ้นไปกิน เอาไม้เต็ง
แม่นบ่ โอ้บ่เฒ่าพักผ่อนเด้อบ่เฒ่าเด้อ
เออ
เจ้าอย่าย่างดูเด้อ
เออพักผ่อนแล้ว
เออโอเคโอเคพี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้เบาหลีก็สัมภาษณ์แล้วแล้วก็คือเราเจ็บป่วยอะไรเป็นปอดเป็นหยังตามเบาหลีสันนิษฐานเนาะว่าอากาศมันลมเด้มันหนาว เป็นปอดเป็นอย่างก็ย่างกับจนบ่ได้ปูป่าปุยวันนั้นไรนอนนะพี่น้องเอ้ย นี่คือคนทุกข์จริงๆที่เบาหลีเจอแต่ว่าการช่วยเหลือมันกับบ่เพียงพอปานใดแล้วพี่น้องเอ้ยก็เบิ่ง น้ำในก็บ่มีอีหยังก็บ่มีจักอย่างเลยพื้นไผ่โซลาร์ซอกลาเซลก็บ่มี พี่น้องเอ้ยแตกต่างกับบางครอบครัวที่ได้ช่วยเหลือหลายเนาะพี่น้องก็บ่ว่ากันเพราะว่ามันก็เป็นจุดประสงค์ของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าซั่นซะเฮาก็เว้าบ่ได้ว่าสิเอาเงินส่วนนั้นแบ่งมาช่วยครอบครัวนี้เงินส่วนนั้นแบ่งไปหั่นเฮาบ่มีสิทธิ์ในตรงนั้นเด้พี่น้องเฮาบ่มี สิทธิ์ที่ว่านั้นแต่ว่าถ้าท่านใดอยากช่วยว่าซั่นซะ อยากช่วยอีหลีอลอก็สามารถติดต่อบ่าวโอลิได้เด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้อง ตอนนี้บ่าวโอลิก็ออกมาจากเฮือนแล้วแล้ว อาการแล้วก็ล่อแร่พี่น้องป่วยเนาะพี่น้อง ก็แล้วก็เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนั่นแหละเจ็บเป็นอุ่นตามภาษาผู้เฒ่าแต่ว่าก็มันเราก็บ่มีผู้ดูแล เจ็บเป็นปอดเป็นหยังนะความหมายนะพี่น้องเอ้ยลมมันแห้งเด้ก็เลยเฮ็ดให้เป็นปอดเป็นหยัง เพื่อนเราก็เฮ็ดจำเห็นอะไรพี่น้องเราก็ปูกระสอบถ่านปูกระสอบปุ๋ยนอนบ่าวลีเห็นแล้วสลดใจขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าท่านใดอยากช่วยก็สามารถติดต่อบ่าวลีได้เด้อพี่น้อง ช่วยชื่อศาสตร์ชื่อหยังให้เราแล้วชื่อหมอนชื่ออีหยังชื่อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่บรรยายซะให้ภาพมันบรรยายเองเนาะ ก็คือลงไปนี่ยอดวิวก็บ่ดีดอกพี่น้องแต่ว่าเบาลีเที่ยวมาหาเราตลอดเลยเที่ยวมาหาเราดูได้อาทิตย์หนึ่งประมาณเทื่อหนึ่งหรือว่าสองเทื่อนี่แหละ เบาลีมา บ่แม่นได้เบาลีมาว่าเออจังซั่นจังซี่นะเบาลีมาอยากให้มีคนช่วยเรานะให้คือ ให้คือเคสอื่นๆว่าซั่นซะได้เฮือนได้ชานได้นั่นได้นี่ได้โทรทัศน์พัดลมตู้เย็นสิ่งที่ จำเป็นอีหลีว่าซั่นซะอยากให้เราได้สิ่งที่จำเป็นบ่อนอยู่บ่อนนอนบ่มุ้งบ่บ่มีฮอดมุ้งฮอดหยังเลยบ่มีหยังเลยนะชีวิตเรา คนบ่มีหยังเลยก็มีพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้อง เดี๋ยวเบาหลีก็สิได้ซื้อน้ำซื้อในมาให้เราแล้วก็สิได้เมื่อบัดนี้สิไปซื้อน้ำมาให้เราไว้ให้เรากินก่อน แล้วก็สิเมื่ออาจจะบ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ โอเคพี่น้องจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้บ่าวโอลิคือเก่าพี่น้องเอ้ยให้บ่าวโอลิได้อัปเดตชีวิตของคนแล้วก็ช่วยเหลือคนแบบนี้ต่อไปเนาะโอเคบ๊ายบาย